ค่ะ ตอนนี้เองในส่วนของบรรยากาศตลาดหุ้นทั้งโลกนะฮะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ยังปรับตัวลดลงไป 400 กว่าจุดนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับคุณปิง สวัสดีค่ะคุณปิงคะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นไงดาวโจนส์ฟิวเจอร์ 400 จุด
ก็
ไอตัวที่คุณปิงให้ทำไว้
คือเห็นอย่างนี้แล้วผมดีใจนะพี่
ฮะ
รอดตายหวุดหวิด
เพราะอะไร
<laughs> ผมว่าเมื่อวันจันทร์เราคุยกันว่าอะไรพี่
พุธ
เฮ้ย พุธก่อนพุธก่อนขอพุธก่อนวันสองวันนี้ใช่ป่ะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
คือโอ้ยรอดตายหวุดหวิดพี่โอ้โหรอดตายว่ะผมดีใจมากนี่คือถ้าไม่ได้พุธนี่ตายเลยนะพี่
วันจันทร์นั้นอยู่เออใช่ใช่
คือกระอักอ่ะ ก็ถือว่า พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยปิดพุธกันนะฮะโฮพุธไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปิดพุธครับ
โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า
แล้วเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ว่าจะใช้พุธหรือจะใช้คอกันดีแต่ว่า
โอ้โห
ย้ำว่ารอดตายหมดปิด แล้วพี่โอ้ดีใจเหลือเกิน
อืมอืม อืมอืม
ดีลนี้แต่ว่ากลับมาที่เรื่องของบ้านเราครับพี่ผมว่าน่าสนใจนะสังเกตไหมพี่ว่าบ้านเราแข็ง
สุดยอด ค่ะ อืม แข็ง
แข็งเลยแข็งโดเลยเนี่ยพี่ก็คือตลาดเนี่ยมันยืนเหนือ
<laughs> ตลาดนะ
1,200 ได้ทั้งที่ตลาดต่างประเทศมันแบบมันไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเพราะว่ามันมีเรื่อง second wave รอบนี้แรงมากและหนักหน่วงมากแล้วก็หนีไม่พ้นล็อกดาวน์แน่นอนที่งานนี้หนัก
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับดังนั้นยุโรปน่าจะพังแล้วก็น่าจะแบบกระเทือนกันไปทั้งโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราจะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยลงเพราะอะไรเพราะว่าลงมาก่อนแล้วนะครับ
อืม
แล้วประเด็นการเมืองจะเป็นสังเกตได้พี่ว่าเป็นเหมือนอย่างที่เคยคุยกันว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบ เราผ่านจุดพีคในเรื่องอารมณ์มาแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันดราม่ามากขึ้นนะพี่เพราะว่าการชุมนุมมันผันแปรไปได้หลายๆอย่างถูกป่ะและไหนจะมีฝั่งที่เขาอยากจะแสดงในเชิงสัญลักษณ์อย่างฝั่งเสื้อเหลืองอีกอะไรเงี้ยนะครับคือมันพร้อมที่จะมีอะไรหลายอย่างแต่ว่าในแง่ของตลาดหุ้นแล้วอ่ะจะสังเกตได้ว่าตลาดหุ้นเริ่มชินกับเรื่องม็อบเพราะว่า ขอแค่ไม่เห็นไม่ให้มีความรุนแรงขอแค่ไม่มีเรื่องการสลายการชุมนุมที่รุนแรงเนี่ยตลาดก็จะไม่ได้มีอะไรให้ตกใจนะพี่
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าเรื่องของการรัฐประหารเรื่องของการใช้กำลังสลายการชุมนุมเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเราจะเห็นได้อยู่แล้วว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมันเขาก็ออกมาพูดไกลๆใช่ไหมฮะพี่เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของประเทศไทยตอนนี้มันสำคัญมากนะครับก็ภาพของการใช้ความรุนแรงไม่ว่าทางใดทางหนึ่งผมว่ามันคงไม่ได้เกิดขึ้น มันอาจจะมีการชุมนุมในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นนะแต่ตลาดหุ้นน่าจะมีความแข็งแกร่งพอที่จะรับมือได้ นี่คือจุดแข็งของเราในตอนนี้แล้วเผอิญเราลงมาเยอะแล้วต่างประเทศก็เลยอาจจะทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราจะสังเกตเห็นว่า
ลงมาเยอะ
ตอนนี้ตลาดเริ่มหันกลับมาให้ความสนใจหุ้นที่จะมีผลประกอบการดีหรือผลประกอบการมันมีแนวโน้มฟื้นตัวนะครับเราจะเห็นได้ว่าโฮมโปรซึ่งเราพูดมาตลอดใช่ไหมพี่ว่าจับตานะมันหุ้นมันตัวนี้น่าจะฟื้นปรากฏว่ารายงานงบมา
ค่ะ อืม
1,400 ถือว่าดีกว่าตลาดคาดเยอะมากนะพี่พอดีกว่าตลาดคาดเยอะแล้วมันฟื้นตัวจากไตรมาสที่แล้วกว่า
อืม
50% เนี่ยเกือบ 50% เนี่ยเห็นได้ชัดว่าก็มีแรงซื้อกลับคืนมาต่อเนื่อง
อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะเล็งได้เลยอย่างวันนี้พี่สวัสดิ์ MTC เห็นบ้านไล่กลับก็เพราะว่า earning มันจะดี คือตอนนี้ผมคิดว่าหุ้นอะไรก็ตามที่มันมี
อืม
earning แนวโน้มว่าจะฟื้นตัวจากไตรมาส2หรือมี earning momentum ไตรมาส3แล้วก็ไตรมาส4ดีต่อเนื่องเนี่ย มันจะมาได้ นะครับหลายตัวตอนนี้มันเริ่มแสดงสัญลักษณ์อย่างนั้นออกมานะครับเพราะฉะนั้นภาพของตลาดหุ้นไทยดูน่าสนใจครับพี่
ค่ะ
นะครับดูน่าสนใจขึ้นในตอนนี้ที่เราจะเก็บพวกหุ้นที่
อืม
earning เป็นฟื้นตัวนะครับ
อืม
แม้กระทั่งแบงก์วันนี้ยังบวกเนี่ยใช่ไหมพี่
ใช่ BBL นะขึ้นมา
นะครับเห็นไหม ก็เป็นอย่างที่เราคุยกันพี่ว่าแบงก์งบออกมาแล้วมันจะไม่ทำให้เรา
โอ้ย
อะไรมากมายหรอกไอ้ที่เรากลัวเรื่อง NPL ไปมันก็เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ยังเก็บไอ้พวกหุ้นที่ปิงบอกว่าจ้องจ้องไว้ใช่ไหม
ใช่จริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นหุ้นที่ปิงบอกไม่ได้นะพี่มันเป็นหุ้นจุ๊ๆ ใช่ไหม
อืมสุดพี่จู
ตอนนี้เริ่มออกดอกออกผลแล้วพี่ใช้ได้เลย
ใช่ใช่สู้ตายสู้ตาย
ครับพี่
เอออ่ะก็บรรยากาศไอ้แรงรับ1,200จุดนี้มันน่าจะรับไหวใช่ไหมฮะปิง
ต่อให้ไม่ไหวก็เฉยๆอะพี่ตลาดมันไม่ได้ว่าหุ้นใหญ่มันลงมาเยอะแล้วก็มันก็มีบีโลได้ถึง1,150อ่ะอันนี้ก็ขีดกระดิ่งแมวอ่ะพี่ก็คงไม่ได้อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่า
อ๋อลงมาก็ลงมา
ตลาดหุ้นมันดูเห็นอะไรบางอย่างหลายๆอย่างที่ดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงปิงปิงเมื่อกี้พี่คุยกับพี่นิพนธ์นะพี่นิพนธ์บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
เงินนะฮะกำลังที่จะโยกกันตึงตึงตึงการโยกเงินนี้ปิงมองว่ายังไงช่วงรอผลการเลือกตั้ง
ครับ
อเมริกา
คือหลังการเลือกตั้งอ่ะ ผมมองว่าถ้าเป็น blue wave blue wave ก็คือโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะครับแล้วก็เดโมแครตกินทั้งสภาบนและก็สภาล่างเนี่ย โอ้โห major stimulus มันจะออกมาพี่แล้วเราจะสังเกตได้เลยว่าเดโมแครตมักจะทำงานสอดประสานกับเฟดเสมอ นะครับดังนั้นก็คงได้เห็นเรื่องของการพิมพ์แบงก์กู้หนี้ครั้งใหญ่ของอเมริกาแล้วเงินก็คงทะลักนะฮะอันนี้คือในฝั่งอเมริกานะครับพี่แต่ว่าไอ้ที่ผมกำลังมองตอนนี้คือฝั่งของยุโรปเนี่ยมันเกิด second wave แรงมากรอบนี้มันแรงกว่ารอบที่แล้วแบบ
โอ้น่ากลัวน่ากลัว
2-3 เท่าตัวพี่พอ
<coughs> ค่ะ
2-3 เท่าตัวมันต้องมีล็อกดาวน์เศรษฐกิจมันต้องตกสะเก็ดเนี่ยผมเล็งว่า ECB จะใช้ QE เพิ่ม แล้วตัวยุโรปเองเนี่ยจะต้องทำ Recovery Fund ที่กองใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สภาพคล่องมันจะเยอะใช่ไหมฮะและเมื่อบวกกับหลังการเลือกตั้งเนี่ยภาพของการค้าเสรีจะกลับมา จริงอยู่ว่าระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันจะไม่ได้จูบปากกันนะพี่จะมีความตึงเครียดกันแบบเดิมแต่กำแพงภาษีอ่ะมันทลายแน่ๆ คือความสัมพันธ์ยังแย่อยู่นะแต่เรื่องกำแพงภาษีที่เล่นกันไปมากันไปมา 30% 20% เนี่ยมันจะทลายลงแล้วเปลี่ยนใหม่ไปเป็นเรื่องของการทำข้อตกลงการค้าเสรีแล้วมีเงื่อนไขยุบยับ นะครับเรื่องของสิทธิประโยชน์สิทธิทางปัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะครับจุดเนี้ยมันการค้าเสรีที่เกิดขึ้นมาเป็นประโยชน์ต่อ
ค่ะ
emerging market เมื่อเป็นประโยชน์ต่อ emerging market มันก็เป็นไปได้พี่ที่เงินมันจะมาที่ emerging market ถามว่ามันจะมาไทยไหมมันคงไม่มา เงินจะมาไทยได้ก็ต่อเมื่อผมคิดว่าต้องมีเรื่องวัคซีนเข้ามาก่อน เพราะว่าถ้าวัคซีนมาทุกคนจะมองออกว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงที่สุดในเอเชียคือไทย
ค่ะ
เพราะว่าไทยเนี่ยพึ่งพา เม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง 14% ของ GDP นะครับ ก็คาดหวังได้ที่เรื่องเงินโยกย้ายเพียงแต่ว่ามันต้องลุ้นให้ฝั่งอเมริกาเป็น blue wave แล้วก็ต้องลุ้นให้เฟดทำ QE เพิ่มลุ้นให้ ECB ทำ EQE เพิ่มแล้วก็ลุ้นเรื่องการทำข้อตกลงการค้าเสรี มันต้องเกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาใหญ่ของตลาดหุ้นอเมริกาคืออะไรพี่ คือการเลือกตั้งไบเดนอาจจะได้เป็นประธานาธิบดีแต่วุฒิสภา เดโมแครตอาจจะไม่ได้
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ครองเสียงข้างมากอันนี้จะเป็นปัญหานะพี่เพราะว่าการผลักดันกฎหมายพวกแพ็กเกจพวก
ค่ะ
stimulus package เนี่ยมันจะยากเพราะมันติดขัดในเรื่องของสภานะครับ
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปคิดกันต่อกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวว่ายังไงในเรื่องราวของ
ครับพี่
อเมริกาแล้วก็ยุโรป
ครับ
เพราะว่ายุโรปเองเนี่ยคืนนี้ทางฝรั่งเศสจะมีแถลงข่าวช่วงค่ำว่าจะมีการล็อกดาวน์แล้วก็เบลเยียมล็อกดาวน์
โอ้พี่ผมนะอยากให้ UK ล็อกดาวน์มากกว่าอีก
หืม
ผมอยากให้สหราชอาณาจักรล็อกดาวน์ไปเลยแล้วบอลพรีเมียร์เลิกไปเลยตอนเนี้ย
ปิงนี่เนี่ย
โอ้ไม่ผมไม่อยากให้เขาแข่งบอลกันแล้วไงพี่จริงๆเนี่ยไปลุ้นทำไมฝรั่งเศสที่ลุ้น
เออเลี้ยงลูก
UK กันเดียวเนาะ
เออเลี้ยงลูกต่อไปนะคะปิงนะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่
ก็เป็น
ครับพี่ครับครับพี่สวัสดี
ข้อมูลเรื่องราวของภาพที่กำลังเกิดขึ้นนะคะประเทศไทยจะได้อะไรและประเทศไทยในตอนนี้ในเรื่องราวของโควิดของเราคุมได้จริงไหมและทั้งโลกเองในตอนนี้ ยังไงนะทุกท่านโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเกิดฤดูหนาวนั่นเองนะคะก็มีการแพร่ระบาดอย่างแรงในตอนนี้ <coughs> คนยุโรปจะบินมาเมืองไทย แต่ว่าพาสปอร์ตที่บินเข้ามาเป็นอย่างไรและโรงพยาบาลที่ดูแลคืออะไรและทำไมหุ้น โรงพยาบาลกรุงเทพขยับทำไม มันจะมีอะไรที่พัวพันเดี๋ยวเราก็หาข้อมูลต่อกันนะฮะ